อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เฉลยข้อสอบที่การแข่งขันTEDEtนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเฉลย ห้า ข้อแรกนะครับ อ่าข้อแรกนะครับ ถามว่าจงหาค่าของ สิบสอง หาร หก คูณ สอง บวก แปด ลบ เจ็ด นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีลำดับการทำทางคณิตศาสตร์ครับ ว่าอันไหนทำก่อนทำหลัง ซึ่งก็ตามภาพนะครับ ก็จะเป็นอย่างแรกสิ่งที่เราจะทำก็คือสิ่งที่อยู่ในวงเล็บครับ อันนี้คือสำคัญสุดเลย ตามลงมาด้วยเลขยกกำลัง แล้วก็บวกคูณหาร แล้วก็ค่อยเป็นบวกลบตามลำดับครับ อ่ะ มาเริ่มทำที่ข้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอานี้ออกไปก่อน อ่ะ มานะครับ สิบสองหารหกครับ เราจะเริ่มคิดจากตรงนี้ก่อนนะครับ สิบสองหารหกก็จะได้สองครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปคูณสองครับ คูณสองก็จะได้สี่ครับ อ่ะ เหลือบวกแปดกับลบเจ็ดใช่ไหมครับ สี่บวกแปดได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบสอง แล้วก็ลบเจ็ด สิบสองลบเจ็ดได้ห้า แสดงว่าข้อนี้ตอบห้านะครับ อ่า <coughs> มาข้อที่สองนะครับ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี ดังรูป นะครับ ถ้าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี เป็น เก้าสิบ ตารางเมตร จงหาว่า บี ซี ยาวกี่เมตรนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกก่อนเลยว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย เอ่อ สูตรคืออะไรครับ ความสูงคูณฐานครับ สูงคูณฐาน อ่า ความสูงคูณความยาวของฐานนะครับ อ่า ซึ่งในนี้เขาบอกว่า ความสูงเนี่ยคือ หก เมตรครับ แล้วเขาก็บอกอีกว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยเป็น เก้าสิบ ตารางเมตร งั้นแสดงว่าสิ่งที่เขาต้องหาเนี่ยก็คือ บี ซี ครับ นั่นก็คือความยาวของฐานครับ อ่า เราก็แทนค่าเลยครับ อ่า พื้นที่ก็คือ เก้าสิบ จะเท่ากับความสูง คูณ ความยาวของฐาน ซึ่ง ความสูงเนี่ยเรารู้แล้วก็คือ หก เมตรครับ อ่า แสดงว่าเรา แสดงว่าเราต้องหาความยาวของฐาน ดังนั้นเราก็ย้ายข้างเลยเลยครับ เอาย้ายหกไปหารก็จะได้ เก้าสิบ ส่วนหก จะเท่ากับความสุ ความยาวของฐานครับ ตัด ตัดจะได้ สิบห้า ครับ สิบห้า จะเท่ากับความยาวของฐานครับ อ่า ข้อนี้ตอบสิบห้า อ่ามาข้อที่สามครับ จากรูปถ้าด้าน เอ เอฟ ขนานกับ ดี อี จงหาว่าด้าน เอ เอฟ อยู่ห่างจากด้าน ดี อี กี่เซนติเมตร อ่า เอ เอฟ ขนานกับ ดี อี นะครับ ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่า เอ เอฟ กับ ดี อี เนี่ย มันคือตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ อ่ะ ผมขอสมมุติเป็นด้าน เอ็กซ์ วาย แล้วกันครับ อ่า ด้าน เอ็กซ์ วาย ก็จะหาได้จากด้าน เอ บี บวกด้าน ซี ดี ครับ อ้าว ด้าน เอ็กซ์ วาย จะเท่ากับด้าน เอ บี บวก ซี ดี แต่เราก็รู้ด้าน เอ บี บวก ซี ดี แล้ว อ้าว ทีนี้ก็ง่ายเลยครับ แทนค่าเข้าไปครับ เอ บี ยาวสี่ ซี ดี ยาวแปดเซนติเมตร อ่ะ บวกไปก็จะได้สิบสองเซนติเมตรครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบ สิบสองเซนติเมตรครับ ด้าน เอ เอฟ อยู่ห่างจากด้าน ดี อี สิบสองเซนติเมตร อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ข้อที่สี่นะครับ ข้อใดแสดงเขียนแสดงสามส่วนสิบและสามส่วนสิบหกในรูปเศษส่วนที่มีสัดส่วนเท่ากันไม่ถูกต้องนะครับ อ่า เราจะมาดูเลยนะครับสามส่วนสิบและสามในสิบหกนะครับ ว่าไหนไม่ใช่ มา เราจะลองเอามาเทียบนะครับสามในสิบมาเทียบกับยี่สิบสี่ในแปดสิบกับสามในสิบหกมาเทียบสิบห้าในแปดสิบนะครับสามในสิบกับยี่สิบสี่ในแปดสิบใช่กันไหม เราลองทำยี่สิบสี่ในแปดสิบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำดีกว่าครับ อ่ะ ลองใช้แม่แปดมาตัดดูครับ อ่ะสามในสิบเอาได้เลยครับ แสดงว่านี้ใช่ แล้วสิบห้าในแปดสิบแล้วครับ ลองตัดดู อืม ลองใช้แม่ห้ามาตัดครับห้าตัดสาม ห้าตัดแปดสิบ สิบหก อ้าว ก็ได้เหมือนกันครับ แสดงว่าข้อนี้ถูกครับ แต่เขาถามหาข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อสามนะครับ อ่ะ ลองเอามาเทียบสามในสิบกับสามในสิบหกนะครับ อ่ะ ลองใช้แม่สองมาตัดกันก็ได้ครับสามสิบเอ็ด ร้อยยี่สิบ อ้าว แต่สามสิบเอ็ดเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ อ้าว ทีนี้ก็รู้เลยสิครับ ว่าข้อนี้ไม่น่าใช่นะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อสามครับ เพราะว่าดูสิครับ คือการที่เราเอาแม่สองมาหารปุ๊บแล้วมันหารต่อไม่ได้แสดงว่ามันไม่สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้ว แล้วมันไม่เท่ากับสามในสิบครับ อ่า ข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ แล้วมาข้อที่ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือข้อห้านั่นเองครับ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งแรงเงาฐานดังรูป อืม ถ้าความยาวรอบรูปของฐานทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เป็น สิบหก เซนติเมตร จงหาว่าปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ แล้วอย่างแรกนะครับ สิ่งการจะหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เราต้องใช้ด้านกว้าง ด้านกว้างคูณยาว คูณสูงครับ อ่า ซึ่งเขาถามว่ามันจะได้เท่าไหร่นั่นเองครับ ถ้าความ แล้วเขาก็บอกเรามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความยาวรอบรูปของฐานทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เป็น สิบหก แสดงว่าเนี่ยนะฮะ ทั้งฐานเนี่ยคือ สิบหก ครับ ซึ่งเขาอยากรู้ปริมาตร ตอนนี้เรารู้ความสูงกับด้านยาวนะ ด้านกว้างนะครับ เราต้องหาด้านยาว ก็เราก็จะหาจากการเอาไปหักลบกับความยาวรอบรูปนะครับ ซึ่งความยาวรอบรูปเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ด้านนะครับ ด้าน A B C D นะครับ ด้าน D กับด้าน C เนี่ยมันเท่ากันครับ ด้าน D กับด้าน C เนี่ยยาวด้านละสอง เพราะว่าด้าน D ยาวสอง ด้าน C ก็ต้องยาวสอง เพราะว่าด้านสองด้านนี้มันยาวเท่ากันครับ ส่วนด้าน B ก็ยาวเท่ากับด้าน A ครับ ก็ผมก็จะเขียนไว้เป็น A กับ B ยาว x แล้วกันครับ อ่า พอเขาบอกว่าความยาวรอบรูปคือ สิบหก สิบหก ก็จะเท่ากับ สอง บวก สอง บวกกับ x บวกกับ x นี่ครับ x กับ x อ่ะ ย้ายสองไปลบครับ ก็จะเท่ากับ สิบหก ลบสอง ลบสอง จะเท่ากับ x บวก x จะเท่ากับ สิบสอง ครับ สิบสอง จะเท่ากับ สอง x อ่า สอง x เท่ากับ สิบสอง อ้าว ย้ายสองไปหารครับ สิบสอง หารสอง จะเท่ากับ x ครับ แสดงว่า x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ x จะเท่ากับหก อ้าว ทีนี้เรารู้แล้ว เราเอาทั้งสามด้านมาคูณกันเลยครับ เอาหกมาคูณสี่มาคูณสอง จะเท่ากับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ครับ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่คูณสองได้สี่สิบแปด แสดงว่าข้อนี้ตอบ สี่สิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรครับอืม โอเคครับ จบก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้มาต่อ part หน้าครับ ขอบคุณครับ